พวกเราเก็บ
หวาน
เฮ้ยพวกเรากูบ
กราบ <chuckles>
เฮ้ยอันนี้คือเล่นมุกใช่ไหมเนี่ยฮาคนดูต้องฮาใช่ไหมเอาล่ะทุกคนนะมาเปิดคลิปแบบดีๆกันเลยพวกเรากบ
เหลี่ยม
อ้าวยังไม่เลิกเล่นอีก
อ้าวโหนายไม่อยากเล่นเหรอเดี๋ยวคนดูฮาอีกรอบไงเออ
ฉันว่าคนดูเขาไม่ฮาแล้วฉันว่ามันแป๊กแล้วเอาล่ะทุกคนนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox map สร้างเรือกันนะครับ
เย่
จะบอกทุกคนว่า map นี้มันสนุกจนแบบว่าเราไปเล่นนอกรอบบ่อยมากเลยนะครับใช่ไหมฉลามจนผมเนี่ยนะฮะมีพู่กันกับตลับเมตรตอนนี้แต่จะบอกทุกคนว่าผมไม่ได้ฟาร์มนะผมเติมเอา
ส่วนหลามหลามฟาร์ม <chuckles> หลามไม่มีตังค์
ส่วนหลามนี่คือฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมแบบว่าของที่หลามซื้อนี่คือเป็นการฟาร์มเงินนะครับไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวใช่ไหมหลาม
ใช่เอาซะแบบโหทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มันบ่งบอกได้นะผมว่า map นี้มันสนุกนะฮะโอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมว่าชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันฉลาม
เออเราจะมาสร้างเรือไงลองเดาที่เรืออะไรเจ้ากบฮะ
เรือยอชต์
เฮ้ยไม่ใช่
เรือสำเภา
เฮ้ยไม่ใช่
เรือโจรสลัด
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
เรือสลัดผัก
โอ้ยใช่ใช่เรือสลัดผักโอ้นายรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ฉลามไม่ใช่ไม่ใช่
<chuckles> อ๋อ
ที่เราคุยกันไว้คือเราจะมาทำเรือดำน้ำกันทุกคน
โอ้
ไม่ใช่เรือดำน้ำธรรมดานะอันนี้มันเป็นเรือดำน้ำลุงตูบ
เดี๋ยว
<laughs> ลุงตูบนะทุกคนลุงตูบลุงนี่เป็นลุงข้างบ้านผมเองนะครับผม
เป็น ใครจะไปตั้งชื่อคนว่าตู่วะเนี่ยฮะ
เอามีข้างบ้านเราไงฉลามจำไม่ได้อะ
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วโอ้
มาดูสิครับว่าเรือดำน้ำเราจะสวยแค่ไหนนะฮะก่อนที่จะไปดูนี่ก็ใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกเลยนะครับผมขั้นต่ำ35 บาทสั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจปอโต้ช็อปเลยนะครับ
ว่าแต่เราลองโชว์เรือหน่อยไหมโชว์เรือที่เราไปสร้างกันมาน่ะฮะ
เรืออะไรอ่ะอ๋อเรือที่เราใช้ฟาร์มใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็เป็นเรือที่ผมใช้ฟาร์มกันนอกรอบนะครับทุกคนอาจจะงงว่ารอบๆนี้มันคืออะไรรอบๆเรือรอบๆเรือก็จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันนะครับที่จะเป็นแบบว่าตัวที่ชนกับสิ่งก่อสร้างอื่นๆด้านในเนี่ยจะแทบไม่โดนความเสียหายเลยนะทุกคน
<chuckles> แทบไม่โดนเลยอ่ะบางทีอะบางทีก็หายไปเลยอ่ะ
คือมันแทบไม่โดนแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันไม่โดนนะมันโดนอยู่พูดแบบนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราลองแบบว่าไปตะลุยโชว์ไหมว่าเรือนี้มันทำได้จริงนะครับ
นี่ก็ดีนะเปิดประตูให้ฉันด้วย
อ่ะไปตะลุยโชว์คนหน่อยอันนี้คือเก้าอี้นะฮะอาจจะคับแคบนิดนึงทุกคน
คับแคบสิ <chuckles> ไม่นิดนึงอ่ะเออคับแคบมาก
ไม่นิดนึงแล้ว โอเค ดูความโหดของเรือนี้
สวัสดีเจ้ากบมาเล่นไพ่กันไหมมาเล่นไพ่กันเออ
โอ้เดินเล่นได้ด้วยทุกคนถึงแม้ว่าเรือนี้จะมีความแคบอย่างกับห้องน้ำนะครับ
เออคงไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งหรอกเรือลำเนี้ย <laughs>
ใช่ ความสวยงามเราไม่เน้นเราเน้นความใช้งานนะครับบอกได้เลยว่าไอ้ที่มันเป็นบล็อกรอบๆเนี่ยมันก็จะชนสิ่งพวกที่มันขวางเราเนี่ยก่อนนะครับทำให้เรือด้านในเนี่ยไม่เสียหายนะทุกคนบอกเลยว่าเรือเนี่ยมันจะต้องพาเราไปสู่ด่านสุดท้ายอย่างแน่นอน
เรือไปถึงแต่คนไปไม่ถึงหรือเปล่า เฮ้ยเจ้ากบเปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะออกไปเดินข้างนอกไง
นายอยากจะลองของอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยลอง
อ่ะเปิดประตูให้อ่ะอยากเดินออกมาก็เดินออก
ดูลองดู เออโลกช่างกว้างใหญ่จังเลยโอ้โหนี่ฉันออกมาเห็นไหมเออ
เออ อ่ะปิดประตูไม่เข้าแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเจ้ากบ
ไม่ต้องเข้า
เจ้ากบเปิดประตู
<laughs> ไม่ต้องเข้า
ช่วยด้วยเปิดประตูด่วนเลย เดี๋ยวฉันจะตายนะ
โอเคเข้ามา
โอ้นายนี่เป็นคนไม่ดีเลย
เอาเดี๋ยวประตูหายไปไหนเนี่ย
อ้าวประตูถูกทำลายแล้ว <chuckles>
นี่มันเป็นเพราะนายเลยฉลามโอ้โห นี่ทุกคนดูเห็นไหมว่าเกาะรอบนอกนี่ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับเรือด้านในเราแทบไม่โดนการโจมตีเลยแต่พวกฟ้าผ่าหรืออะไรที่มันยิงบนเรือนี่เราก็กันไม่ได้นะครับ
เออกันไม่ไหวหรอกไอ้ของแบบนั้นน่ะเออ
เฮ้ยพายุว่ะพายุว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะบินไหม
เก้าอี้แตก เก้าอี้แตกเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาหลามโอ้ทำไมหลามหลุดออกมาเอ้า
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
เฮ้ยเก้าอี้หักแล้วทุกคนเรามาดูหน้าฉลามกันดีกว่า <laughs> นี่ก็คือหน้าที่แท้จริงของฉลามนะครับโอ้โหนายนี่ตาตีเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เรามาถึงด่านเอเลี่ยนแล้วอีกนิดเดียวก็จะถึงด่านสุดท้ายแล้วแต่ผมว่าเราไม่น่าจะถึงนะ
เฮ้ยอาจจะถึงก็ได้นะแต่ไม่รอดไง
อุ้ยทุกคนแต่ด่านนี้คือเป็นด่านแบบว่าถ้าไม่ตายของเกมนี้เลยนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นด่านหินใหญ่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรือชนนี่มันก็จะสร้างความเสียหายมากๆเลยและดูหินมันจะค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆนะแล้วดูดิ
เออ เออ ใช่
จะหลบนี่หลบไม่ได้นะครับเพราะเรือเรามันใหญ่ไงฉลามรู้ว่าเราจะรอดว่าดูดิ
ขนาดเรือสร้างแบบกากๆนะเนี่ยโอ้โฮ
เฮ้ยเรือนี้ไม่กลางนะเรือนี้ที่เราใช้ฟาร์มเนี่ยถือว่าก็ดูดีนะ
เออ เอางั้นเปลี่ยนใหม่เป็นรูปลักษณ์กากๆแล้วกันนะ <chuckles>
เออมันเน้นใช้งานไงมันอาจจะไม่ได้เน้นสวย
เออ <chuckles> มีอะไรก็ยัดจริงๆเลยเรือลำเนี้ย <chuckles>
ใช่สภาพเหมือนเก็บมาจากถังขยะ
เฮ้ยเจ้ากบเอาเร็วพวกเรากำลังจะตกที่สูงแล้ว
เฮ้ยนี่คือเส้นทางสู่ด่านสุดท้ายทุกคนจะรอดหรือเปล่านะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะฉลามเฮ้ยฉลาม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ จะตายฉันตกลงมาแล้วจะปีนขึ้นไปไม่ได้
เสียใจด้วยโหทุกคนผมรอดอยู่คนเดียวนะฮะผมมาถึงเฉยเลยทุกคนโหนี่เป็นไงเปิดคลิปมาถึงก็แบบว่าผ่านเลยอ่ะทุกคนโอ้โหเทพเกินแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูด้วยว่าเรือดำน้ำที่เราทำเนี่ยมันจะแบบว่าพาเรามาถึงนี่หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเจ้ากบแต่ฉันมีเรือโชว์อีกลำหนึ่งนะลองดูไหมฮะ
เฮ้ยเรืออะไรของนายอ่ะ
เรือลำนี้ฉันสร้างสำหรับเราสองคนเลยนี่
โอ้โหเฮ้ยนี่มันเรืออะไรเนี่ยเฮ้ย
มีสองที่นั่งนายไปนั่งชั้นบนแล้วกันนะเป็นไงเป็นไงฮะ
เหมือนหัวดินสอเลยเรือนี้
<chuckles> หัวจรวดหรือเปล่า <chuckles>
เออเท่อยู่นะเท่อยู่นะเดี๋ยวเราไปสร้างเรือดำน้ำกันเลยนะทุกคนมาดูซิครับว่าเรือดำน้ำนี่จะเป็นยังไงหน้าตามันจะสวยแค่ไหนนะครับการสร้างนี่ก็จะเร็วขึ้นแน่นอนเพราะเรามีตลับเมตรยังไงล่ะโอเคฉลามไปสร้างกันเลยดีกว่าเริ่ม
เริ่มเลย
สร้างเลย เราจะใช้บล็อกเหล็กนะในการสร้างทุกคนบล็อกเหล็กผมมีตั้ง490แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการนะครับวางบล็อกแล้วก็จะใช้เป็นนี่เลยตลับเมตรทุกคนยาวมาสักประมาณนี้ไหม
โอ้เฮ้ยนี่บล็อกลมจะมีพอเนี่ย
ถ้าไม่พอค่อยลดความยาวไงแต่ว่าตอนนี้ก็เอาให้มันยาวๆเท่าๆกันก่อนคือเราต้องบอกกันนะครับเราจะทำเรือดำน้ำแบบว่าครึ่งซีกนะทุกคนเวลามันลอยในน้ำความรู้สึกมันจะเหมือนว่าเรือดำน้ำนี่กำลังแบบว่าขึ้นมาครึ่งหนึ่งอะนะครับเราจะไม่ได้ทำเป็นวงกลมเต็มตัวไม่งั้นเรือดำน้ำมันจะดูไม่เหมือนดำน้ำนะครับเอ้ยไม่เป็นไรฉลามถ้าเกิดว่าบล็อกไม่พอตอนนี้ฉันมีตังค์อยู่ฉันจะซื้อเลยนี่
เหมือนมาเลย โอ้เศรษฐีโอ้
ฉันมาเศรษฐีดูไปซื้อเลย
เฮ้ยเออนั่นน่ะจบแล้วบล็อกฉันมีแค่นี้แหละ <chuckles>
เฮ้ยเป็นถึงฉลามแท้ๆทำไมบล็อกน้อยจัง
เฮ้ยฉลามจนนะฮะ
เฮ้ยฉันว่าบล็อกไม่พอแน่เลยว่ะมันเหลือแค่160อ่ะตอนนี้เรือดำน้ำนี่จะต้องเป็นเรือดำน้ำที่ดูดีที่สุดเพราะนี่เป็นเรือดำน้ำของลุงตูบข้างบ้านผมเองนะครับเราจะต้องทำให้ลุงตูบภูมิใจ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตลับเมตรแล้วเราต้องมาวางทีละบล็อกนี่บอกเลยว่าทุกคนโอ้ทุกคนจะได้เห็นคลิปสร้างเรือ24ชั่วโมงนะครับโอเคก็ไม่เลวเรือดำน้ำของเราฉันจะลองจับให้มันสั้นลงแล้วกันนะโอเคเรามีบล็อกจำนวนจำกัดนะทุกคนและเรือดำน้ำนี่มันต้องใช้บล็อกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติม Robux สัก300ทองแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้ Robux ผมจะเหลือหรือเปล่านะครับซื้อไปเลย อ๋อ Robux ผมเหลือ99โอเคผมก็ยังมีเงินซื้อนี่อยู่ทำไมผมไม่ซื้อ100ไปเลยวะ
นี่
แล้วก็ตรงนี้เราจะทำการเปิบแล้วก็ลากมานะ ดูดิจะพอหรือเปล่าโอ้ย ฉลามมันถึงนี่มา <laughs> นายมีบล็อกต่อไหม
เฮ้ยฉันว่าฉันมีอยู่นะ
ลองต่อดิ
ยิบ เออถึงแค่ตรงนี้ <chuckles>
โอ้โหงั้นฉันจะเติมอีกรอบนึงแล้วกัน30 Robux เราต้องใช้เงินแก้ปัญหานะครับและเรือดำน้ำมันจะต้องมีแท่งๆข้างบนด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือแท่งอะไรนะทุกคน เราจะวางไว้ที่กึ่งกลางของเรือดำน้ำเลยนะฮะ สักประมาณนี้ละกัน นี่คือปีกเรือดำน้ำทุกคนโอ้สวยมากเลยมองแบบนี้ โอ้ฉลามฉันว่าเรือดำน้ำมันหน้ามันกุดว่ะเราต้องทำให้มันหน้าแบบว่าวงกลมด้านหน้านะฉลาม และนี่ก็คือสวนด้านในของเรือดำน้ำนะครับผมโอ้โหกว้างใหญ่โอ่โถงมากทุกคนผมรู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนเรือดำน้ำให้เป็นสีดำเลยนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันดูขลังขึ้นนะครับ
ใช่ เนี่ยเจาะตาให้มันไง เอาไหม
เฮ้ยไม่ต้องเรือดำน้ำมันไม่มีหน้าต่างฉลาม
มันแต่มันมีตามองไปข้างหน้านะ
เรือดำน้ำมันต้องแบบว่าทึบๆ
โอ้ นี่นายเคยเห็นเรือดำน้ำหรือเปล่าเนี่ยอะฉันอยู่ใต้ทะเลฉันเห็นมาเยอะนะ
ถึงจะไปกบฉันไม่เห็นเรือดำน้ำแต่ฉันก็จินตนาการออกเหมือนกันนะ
เนี่ยดูดิตามันกลายเป็นปลาไปแล้วอ่ะไม่ใช่เรือดำน้ำ
ใส่ตัวนี้ไปกับปลา
มันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
อ่ะงั้นฉันจะให้นายทำตามสไตล์นายอ่ะฉันจะลองดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเรืออย่างอื่นหรือเปล่าเพราะเรือดำน้ำที่ฉันคิดในหัวเนี่ยมันจะเป็นแบบดำๆมืดๆทะมึนทะมึนอันนี้มันนี่มันเนี่ย
เออ
Enderman มันเนี่ยฮะ
ฉันอยากได้บล็อกกระจกอะแต่มันไม่มีอะ
ถ้าไม่มีนายก็ไม่ต้องพยายามหรอกมันไม่สวยเลยเอาบล็อกทึบมาแปะมันเหมือนแบบนายใส่ลูกตาให้กับมันน่ะเรือดำน้ำนี่มันจะต้องมีผู้โดยสารด้วยใช่ไหมนี่ฉันจะทำเก้าอี้ผู้โดยสารไว้และนี่ก็คือที่นั่งในเรือดำน้ำนะฮะโหนี่มันที่นั่งระดับ VIP ใช่ไหมเนี่ย
VIP ไง VIP
โอ้สุดยอดเลยฉลามนั่งปุ๊บแล้วมีความรู้สึกเหมือนนั่งรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเรือดำน้ำเขาแบบวิ่งไงต้องมีไฟด้านหน้าใช่ไหมล่ะโอ้ไฟเดียวเท่ว่ะยังกับแบบว่ารถไฟโหสุดยอดเท่มากฉลามนายนี่ตัวเรืองแสงโอ้โหฉันก็ด้วยเหมือนเราแบบมีออร่าสุดๆโอ้โหเราเอาบล็อกทองมาแปะไว้ด้านหน้าหน่อยไหมจะเอาบล็อกทองมาแปะไว้เพราะว่าบล็อกทองนี่มีความแข็งแรงนะทุกคน เป็นเหมือนโล่กำบังให้เรานะ
มาแล้วมาแล้วฉันมีบล็อกทองอยู่19อันเนี่ย
โอ้โห มันบ่งบอกว่าฉลามเนี่ยผ่านด่านไปถึงด่านสุดท้ายเนี่ย19 ครั้งนะครับ
ใช่
สวดยวดมะพร้าวอ่อนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการ save เรือลำนี้นะฮะแล้วก็เราจะเอาเรือลำนี้นะครับผมไปวิ่งในเซิร์ฟ public นะครับณตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเซิร์ฟ public แล้วนะทุกคนฉลามคิดถึงไหมเซิร์ฟ public
โอ้คิดถึงมากเลยโอ้
คิดถึงคนที่มาป่วนเราใช่ไหม <laughs> อ่ะแล้วทุกคนเราจะลองมาดูเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงเรือเรานี่จะแบบว่าพาเราไปสู่ด่านสุดท้ายหรือเปล่าฉลามคิดว่าไปถึงไหม
<chuckles> เออฉันคิดว่าไปถึงนะ
ถึงด่านสุดท้าย
งั้นถึงด่านแรกก็พังแล้ว
เราเข้าเรือดำน้ำเราเลยต้องเข้าด้านหลังนะฮะประตูอยู่ด้านหลังนี่
ใช่
แล้วก็มาเลือกที่นั่งเลยนะฮะนั่งตรงไหนดีฉันนั่งหน้าสุดแล้วละกัน
เข้า เฮ้ยนั่งหน้าด้วยนั่งหน้าด้วย
เอาล่ะฉลามนั่งสบายไหมเก้าอี้นี้
โอ้สบายมากเลย
ไปแล้วเราไปผจญภัยกันเลยดีกว่าฉลามเรือได้ไหลไปแล้วนะครับเรือดำน้ำของเราโอ้โหที่มีกันชนสีทองโอ้มีเปิดอะไรขึ้นมาด้วยวะแน่
เฮ้ยนายดู นี่ เสาอากาศไงเออ
อ๋อเสาวิทยุเอาไว้ฟังเพลงใช่ไหม นี่ทุกคนครับนี่พอเราเอาเรือดำน้ำมาแบบว่าแล่นนะฮะมันก็จะมีความรู้สึกว่าเรือดำน้ำนี่มันกำลังดำน้ำอยู่นะครับซึ่งเหมือนแบบเหมือนมีส่วนด้านล่างของมันที่กำลังจมอยู่ในน้ำไงแต่ความจริงคือเรือนี้มีครึ่งซีก
ใช่
<laughs> โอ้ดูทุกคนมีคนนึงแบบว่าผ่านไปเร็วมากเห็นไหมแวด
เออ
คือคนนั้นก็บินล่ะเอาล่ะทุกคนกันชนทองคำนี่เราได้ผลดีจริงๆนะครับแต่ว่ามันเอาข้างชนเฉยเลยโอ้โห
ใช่ มันรีบจน
ด้านหน้ามีให้ชนไม่ชนเอาด้านข้างชน
เฮ้ยมีคนขอเข้าร่วมทีมด้วยเอาไงดีอะเจ้ากบ
ให้เขาเข้าร่วมมาเลย
เรือปุกัปตันเห็นหรือเปล่าทางนี้ <chuckles>
ตอนนี้เรือนี่แบบว่าโห
เรือดำน้ำ
มีความผูกเกิดขึ้นแล้วสามารถมองเห็นด้านในได้แล้วนะครับ
โอ้ยเรือมีไอพ่นสีม่วงต่อท้ายด้วยเห็นป่ะเจ้ากบ
เฮ้ยเรือเรามีควันออกจากตูดทุกคน โอ้ควันม่วงซะด้วยตอนนี้ฉลามเราสามารถที่จะชมวิวออกภายนอกได้แล้ว
<chuckles>
โอ้จริงๆนี่มันไม่ได้พังนะมันเป็นระบบของเรือเราเรือเราสามารถเปิดหน้าต่างได้เปิดประทุนได้
สุดยอดไปเลยใครๆก็อยากได้เรือแบบนี้
เรือลุงตูบนี่มันดีจริงๆ
เฮ้ยโห
เรามาถึงด่านจระเข้แล้วภายในแป๊บเดียวทุกคน
เออเรือดำน้ำจะชนะจระเข้ได้หรือไม่
อุ้ยได้อยู่แล้วเรือดำน้ำเราใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยจระเข
เฮ้ยไอ้แข่มาแล้วไอ้แข่โอ้ไอ้แข่กัด
้ งำ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs>
อ้าวเก้าอี้หัก
เรือดำน้ำเรา โอ้โหพื้นเรือดำน้ำเรานี่เปิดประทุนนะทุกคน
เออ
คือมันเป็นฟังก์ชันเรือดำน้ำเราที่จะให้เราเห็นพื้นได้นะฮะเพื่อเราจะได้ชมน้ำด้านล่างได้
เฮ้ย
เก้าอี้เหลือสองอ้าวโหจระเข้นี่เทพ
เฮ้ยอ้าวหายหมดแล้ว
คือจระเข้มันจะไม่เหลือให้เรานั่งเลยหรือไงวะ
เออนั่นดีโอ้พวกเราเหลือประตูก็หาย <chuckles> เฮ้ยฉันว่าเรือดำน้ำเราควรมีอาวุธนะ
ก็ดีเหมือนกันเรามีอาวุธก่อนโอ้ย สู้เขานะเรือดำน้ำชนก้อนหินเนี่ยมันแหลกไปเลย แต่นายไม่ต้องแหลกตามก้อน่หินนะตอนนี้เรากลายเป็นหัวล้านแล้วกบหลามหัวล้าน
ใช
เราต้องขอพลังจากลุงตูบแล้วฉลามใกล้จะถึงแล้วฉลาม เราจะได้ทองกันหรือเปล่าต้องมาดูกันเลย
ใช่ เฮ้ยรอบที่แล้วนายรอดคนเดียวรอบนี้อาจจะเป็นฉันที่รอดคนเดียวก็ได้นะ
เฮ้ยเอาว่ะต้องมาดูกันเลยฉลามหรือว่ารอดสองเลยก็ดีนะ
เออก็ดีนะถ้ารอดสองอะ
มาจะลงแล้วเว้
เออ
ยยูฮูเว้ยเหยียบเรือเหยียบเรือเหยียบเรือเฮ้ยตก
โอ้โฮ
เรือ
เออฉันก็เหมือนกัน <chuckles> ฉันอยู่ด้านใต้ของเรือฉันขึ้นเรือไม่ได้
ขึ้นเรือไม่ได้เหมือนกันทุกคนโอ้โหเราไม่ผ่านนะครับโอ้โหเสียใจจังเลยคือสำหรับคลิปนี้นะทุกคนขอตัวลาไปก่อนละกันถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด
พื้นมันลื่น เออ เออ
Subscribe นะครับใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยนะครับผมขั้นต่ำ35 บาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับและนี่ก็คือเรือดำน้ำของพวกเราสวยไหมทุกคนถ้าเกิดว่าสวยนี่ก็กดไลค์นะแล้วก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับว่าสวยหรือถ้าไม่สวยก็คอมเมนต์บอกเลยว่าไม่สวยนะครับไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้ทำเรืออะไรก็คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับถ้าพวกเรามีความสามารถมากพอเราก็จะทำนะครับ
เฮ้ยนายคิดว่าฉันจะลงไปขึ้นข้างในเรือได้ไหม
แบบนายจะเข้าไปตรงประตูอะ
ใช่เฮ้ย เฮ้ย <chuckles>
นายมันไร้ประสิทธิภาพฉลาม
นายลองดูดิ
เฮ้ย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 โดน
<laughs>
<laughs>